หาใหม่และถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นี่คือ NISSAN ALMERA หนึ่งจุดศูนย์ E ปี สองพันยี่สิบสี่ ไมล์เพียง หมื่นหกพัน กิโล และที่สำคัญราคาดีที่สุดถูกที่สุดในตลาดเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รถปีเดียวประหยัดทันที สองแสน บาท มาชมกันว่าคันนี้สวยเดิมแค่ไหนสำหรับคันนี้ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสี่ เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ ร้อย แรงม้า ไมล์เพียง หมื่นหกพัน กิโล warranty ศูนย์ยังอยู่นะครับ สาม ปี แสน กิโล สำหรับใครสนใจรถ อีโคคาร์ราคาประหยัดขับสนุกแนะนำคันนี้เลยนะครับ สวยๆ เนี้ยบๆ อีกหนึ่งคันมงคลคาร์เซ็นเตอร์จัดมาให้แล้ว สนใจรีบโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง หรือว่ามาชมตัวจริงมาทดลองขับได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีบอกเลยคันนี้สวยสุดคุ้มช้าไม่ทันแน่นอนครับ